เจาะลึก หก แชมเปี้ยนใหม่ LOL Wild Rift ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเร็วๆนี้ Patch สองจุดหนึ่ง ในที่สุด Riot Games ก็ได้ประกาศข้อมูลอัปเดต patch ใหม่ ซึ่งที่เซอร์ไพรส์มาก็คือ มีการแจ้งล่วงหน้าว่าแชมเปี้ยนตัวใดบ้างที่ถูกจัดคิวเรียบร้อยแล้ว โดยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และมัดนักซิ่งสายฟ้ายังไม่มาเร็วๆนี้ จากเดิมที่มี plan จะเข้าพร้อมกับ Katarina ในเดือนกุมภาพันธ์
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery.
โดยในคลิปนี้เราจะมาเน้นไกด์ข้อมูลในเกมที่ควรรู้ของเหล่า หก แชมเปี้ยนตัวใหม่ ให้กับผู้เล่นเก่าและใหม่ เพื่อเป็นแนวทางในการเล่น และการตัดสินใจสำคัญอย่างการเติมซื้อตัวละคร หรือซื้อ skin ต่อไป เริ่มด้วยแชมเปี้ยนตัวแรก ไม่สิ พวกเขามาเป็นคู่ Xayah และลาคาน คาดว่าคู่รักสองคนนี้จะเข้าสู่ Wild Rift พร้อมๆกันแบบที่เคยเกิดขึ้นใน พี ซี เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เริ่มกันที่ Xayah เป็น เอ ดี Carry ที่ปกติใน พี ซี จะเล่นได้แค่ bot lane เท่านั้น แต่ใน Wild Rift เพราะเลนโซโล่ยืนง่ายกว่า คาดว่าการ adapt ไป mid lane หรือว่า top lane เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ mechanic ของ Xayah ถ้าดูเผินๆอาจเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเน้นใช้ skill ใกล้เคียงกับเอสเรลแต่ที่จริง Xayah เป็น hyper carry ที่ใช้ skill ได้หนักหน่วงเป็นพิเศษ ความสามารถในการจับตายด้วยแฟลชทำให้เธอยิ่งดูโหดมากในช่วงที่ meta ไม่เอื้อต่อพวกตัวแท้งสรุปใจความสำคัญของ skill Xayah skill หนึ่ง ยิงปล่อยขนนก แม้ความเสียหายจะเบาหวิว แต่ skill นี้มีเพื่อช่วยเก็บ stack ขนนก skill สอง วิ่งเร็วและตีเร็ว เพิ่ม damage และความคล่องตัวอย่างมากที่สุด skill สาม ดึงขนนกกลับมา ทำ damage ตามจำนวนขนนกและ root ศัตรูที่โดน สาม ขนนกขึ้นไป Ultimate บินขึ้นฟ้าเพื่อหลบหลีก skill ใช้เคาน์เตอร์พวกจับตายอย่างเช่น Y Z ถัดมาราคานหวานใจ Xayah พ่อหนุ่มคนนี้เป็น support ที่มีระยะโจมตีปานกลาง ตีใกล้ก็ไม่เชิง ตีไกลก็ไม่ใช่ มีจุดแข็งเรื่องการเปิดจังหวะ teamfight และการ chain ซี ซี มี sustain ในเลน ราคานใช้ต่อกรกับ support poke ได้ดีทีเดียว ใครที่เป็น main support ยังไงก็ควรซื้อราคานเก็บไว้
Let's dance, 'cause tonight we're fire. Break out, go straight to the top. Let's dance,
แชมเปี้ยนตัวที่สาม Katarina คาตาเป็น assassin mid lane สามารถเล่นได้ทั้ง เอ ดี และ เอ พี mechanic ของคาตาค่อนข้างออกแนวเห็นแก่ตัวหน่อยในฐานะ mid lane ที่ไม่มี ซี ซี และในฐานะ assassin เหมือนเซต แต่เซตเนี่ยจะสามารถเข้าได้ง่ายกว่าและ split push ได้ ส่วนคาตาข้อดีที่เด่นเลยก็คือการ burst damage เป็นหมู่คณะ คนเก่งๆจะเน้นฟาร์มคนไม่เน้นฟาร์ม minion ถ้าเกิดแล้วเอาไม่ลงแน่นอน วิธีการ control แบบจอยสติ๊กในโทรศัพท์ คิดว่ายากกว่าใน พี ซี พอสมควร จะโดดยังไงให้พลิ้ว และกดถูกตัวแบบเร็วๆ คงต้องอาศัยการฝึกฝนพอตัว ที่สำคัญไม่เหมาะกับมือใหม่หรอกนะ ถ้างบจำกัดแนะนำ mid lane อีกตัวอย่าง ไดอาน่า แชมเปี้ยนตัวที่สี่ และคาดว่าคงเข้าไล่เลี่ยกับลีโอนาสองคนนี้ซึ่งเปรียบเสมือนกับตัวแทนจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ไดอาน่าเองก็เป็น mage assassin ตีใกล้ แต่วิธีเล่นดูเข้าใจง่าย เหมาะกับมือใหม่มากๆ โดยส่วนใหญ่ไดอาน่าควรออกไอเทมเป็นกึ่ง เอ พี และ Attack Speed ไปอย่างรวดเร็วกับลีโอนาแชมเปี้ยนสาย support อีกตัว และเป็นสายแท้งรถถังฝั่งธนที่ ซี ซี โคตรหนา มี stun ถึง สาม skill ยืนเลนกับ เอ ดี ซี ที่เหมาะสมก็คือ จิน ไคซ่า ซายา มิดฟอร์ ถ้าเปรียบกับราคานการยืนเลนอาจจะไม่ยืดหยุ่นเท่า แต่ถ้าเรื่องช่วยทีมจับตายศัตรู ลีโอนาถนัดกว่าเห็นเห็น แนะนำให้คนเล่น support ซื้อเก็บไว้ตอนเจอคาตาละหวานมากบอกเลย ทีนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วอย่างเพนเทออน ยอดนักรบสปาร์ตา นักรบถือหอกคนนี้เล่นได้ทั้ง top lane mid lane jungle และ support Mechanic ค่อนข้างโกง ทำให้ยืนเลนไหนก็ไหวทั้งนั้น skill หนึ่งปาหอก hitbox กว้าง และไกลมาก damage ไม่ขี้เหร่ โอกาสใช้พลาดน้อย skill สอง โดด stun แล้วก็จ้วงหน้ารัวๆ skill นี้เนี่ยใช้ combo กับ skill สาม คือเปิดโล่ที่ป้องกันทุก damage ระหว่างนั้นก็แทงหอกสวนยับยับ combo ของเพนทิออนสามารถโจมตีแต่ฝ่ายเดียว ถือว่าน่ารำคาญและก็หงุดหงิดสำหรับศัตรู ultimate อย่างการกระโดดไป gank เปรียบเสมือนการยกพวกรุม ต่อให้ศัตรูมีแฟลชก็รอดยากอยู่ดี เพนทิออนเป็นแชมเปี้ยนที่เก่งกาจในเรื่องของ skirmish fight และ bully lane ได้ดี ตัวละครเล่นไม่ยาก ถ้าเลือกซื้อได้แค่หนึ่งจากหกแชมเปี้ยน คงบอกได้แค่ว่า นายเองก็เป็นสปาร์ต้าได้นะ
This is Sparta!
ทีนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับการเจาะลึกรายละเอียดแชมเปี้ยนใหม่แบบคร่าวๆกัน เดี๋ยวมาเจอกับ gameplay ในเร็วๆนี้ เริ่มกันที่ซาย่าและลาคาน โม้ไว้ก่อนเลยว่า สาม ปีก่อนเนี่ยซาย่าของเราเนี่ยทำสถิติชนะรวม สิบเก้า เกมเลยนะ ทำได้ขนาดนี้เนี่ยต้องโหดพอตัว ใครอยากเล่นซาย่าแบบเทพๆแล้วก็อย่าพลาดรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย